ป๊าด ปูหลายหลายทุกคนตรงนี้ ปูนา เต็มกะละมัง เต็มกะละมังซักผ้า โอ้ปู เจ้าคนเอามาเสเนาะ สมหาได้หลายเด็กกระดอกทุกคนมองนี่ปูสอง สองกะละมังเลย จักโลนี่ยาย
เจ็ดกิโลแปดเก้าโลเก้าเก้าโลก็มาขึ้น
เจ็ดกิโล โอ้ อ๋อเขามาให้เจ็ดกิโลบวกกับเมื่อคืนนี่เป็นเก้า
เก้า
นี่ ปูนานะคะ เขาส่งมาให้ทุกคน เขาไปหาแล้วก็เอามาขายให้เนาะนี่ ปูหลายอีหลีทุกคนสอนแฮง ยามนี้ก็จะเป็นยามที่จะเฮ็ดนาปังคนปูมันหลาย เต็มเลยอืมเลือกบ่ถูกเลยว่าจะเฮ็ดเมนูหยัง <laughs> อ้าวนี่ทุกคนทักทายสวัสดี สวัสดี ตอนเช้านะคะ ตอนนี้กะ กำลังเฮ็ดอยู่ในกินทุกคนเฮากับค้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้ว ว่าสิมาเฮ็ดผัด เฮ็ดนางฟ้าทุกคนเออเฮ็ดนางฟ้า ก็เลยสอนปูก็เลยมาเบิ่งปูก่อนหมดนี้ เมื่อกี้ก็เฮ็ดเมนูไปแล้วนะคะน้องธิดากำลังแกะอยู่ น้องธิดาอยู่ข้างในกำลังแกะเลย จักคนเฮ็ดเมนูอย่างเพิ่นนะแกะคนเดียว อ๋อ เฮ็ดเมนูอย่างนี้ธิดา
จำกระดองปูมั้ง
แจ่มกระดองปูมังโอ้
ปนปน
ป่นบ่ปาด
สุบ
คือเป็นแต่แซ่บแซ่บแบบนี้เหลืองห้อยอยู่เอาข้าวเหนียวแล้วก็จำโอ้ย <coughs> ไอแฮมก่อนเออ <laughs> คนอะ ต้มต้มปูเนาะอันนี้ ต้มให้มันสุกแล้วแกะกระดองออก เฮ็ดเองบ่
เห็นบ่เป็น
จะเป็น จะเป็นแม่ครัวเองบ่
ยาย
ยายบ่เออเป็นผู้ช่วย อืม มือขวาหรือมือซ้าย
มือซ้าย
<laughs> มือขวามือซ้ายอีกอืมนี่นะคนแกะไว้นะ <coughs> แกะไว้เมื่อทุกโตเลยบ่เนี่ย
เย็ดเย็ด
อืม
ยายรุ่นคะแกะหมดเลยไหมคะ
อืม
ยายรุ่นคะ แกะหมดเลยไหมคะ
แกะหมดเลย
Help me help me
<laughs> no no <laughs> ทำคนเดียวโลด <laughs> ไปเดี๋ยวพี่ปาดไปทำเมนูก่อน นี่เมนูพี่ปาดเองกำลังผัดเลย หอมหอม อืม แบบนั้นเมนูพี่ปาดนะเนี่ย หอมกุนกุน นี่แหละเขาจะมาผัดเห็ดนางฟ้ากันทุกคน ได้เห็ดนางฟ้าตั้งแต่มื้อนั้นไปเลาะตลาด เหลือหลายแฮง ก็เลยเฮ็ดทั้ง ผัดและก็ว่าสิเฮ็ดทั้งตำแจ่วนะตำแจ่วเห็ดนางฟ้าทุกคนนี่นะก่อนอื่นก็จะมาผัดก่อน อืม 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 ตักเอา เพราะว่ามือเบื้องหนึ่งเฮาบ่ว่างทุกคนจับสองมือก็เลยเอา บ่วงตักเอา ตกละ ฮะใช่ หอมแห้ง หอมกระเดียกกระดอง <coughs>
นางฟ้า
หอมแห้งทุกคน คนน่ะ ไปซื้อโลแปดสิบนะ หลายหลายหลายมื้อนั้นแกงกินละ แกงแบบบ่ใส่ตอนทุกคน <laughs> รู้สึกแปลกๆนะเพราะว่าลืมซื้ออันผักอีตู่มานำก็เลยใส่แต่ยานาง ของธิดาบอกว่าบ่ต้องใส่ตอนมันว่าอย่ากินแต่เห็ดนางฟ้า นั่นแหละ หลายๆเมนูแฮงทุกคนมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดมาผัดเฮ็ดเป็นเมนูผัดนะ ขั่วเห็ดนางฟ้าแล้วก็สิตำแจ่วอยู่เนาะตำแจ่ว ตำแจ่วเห็ดนำ เดี๋ยวเราจะมา เฮ็ดให้มันสุกก่อนแล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยทุกคนอืมใส่คะนอใส่ผงนัวตามแต่ความมักเลยเด้อนี่แหละ ทางพีก็เฮ็ดอีหยังเนาะทางพีน่ะ น่ะหม้อใหญ่ใหญ่ทุกคนอืมเฮ็ดปลาแดกบ่เนี่ย คุณยายทำเมนูอะไรคะนี่ ในหม้อ
ตาก็จะทำอะไรทำดอง
อ๋อ
อาจารย์ทำดอกปูเป็น
ตาจะทำดองป
ตาหวังูทำ
อืมตาบางที่ทำดองปูนี่ หม้อหนึ่งบักใหญ่นึง เอาเดี๋ยวมาเบิ่ง วิธีเฮ็ดดองปูสูตรของตากันทุกคนเออ บางทีเราเอาไปเฮ็ดอยู่ลาวนะเออเอาไว้กินหลายมื้อทุกคน นี่แหละหม้อน้ำใหญ่ใหญ่ นะ เดี๋ยวเราจะมาคั่วก่อน หอมหอมทุกคน เห็ดนางฟ้านะ กินกับข้าวเจ้านี่โอ้ยแซ่บแฮงข้าวสวย เดี๋ยวเราจะปรุงก่อน แป๊บหนึ่งทุกคนปรุงแล้วก็เดี๋ยวสิไปเอ่อ เดี๋ยวสิไปปิ้งเห็ดต่อเห็ดเฮากะทุกพุ้นเนาะ อันนั้นจะเป็นดอกใหญ่ทุกคนดอกใหญ่เฮาก็สิเอาไว้เอาไว้ปิ้ง ปิ้งตำแจ่วส่วนดอกน้อยแบบนี้ก็สิเอามาผัดนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ปิ้งเห็ดนางฟ้ากัน นี่ ปิ้งใส่เตานะคะ เตาถ่าน หอมๆเลย ปิ้งให้มันสุกแล้วก็จึงตำทุกคน เห็ดนางฟ้า ใหญ่ใหญ่ทุกคนเลย อืม โดนเติบบ่ได้กินตำเห็ดแจ่วเห็ดทุกคน นี่แหละ ก่อนที่เราจะเอาไปแจ่วเราก็สิมา อ่า ปิ้งให้มันสุกก่อน ให้มันหอมๆ แจ่วเห็ดนางฟ้าเนาะ ก็เจ้าก็สิเอามีเห็ดเฟืองทุกคน เห็ดแจ่วนะ เห็ดเฟืองเนาะ เห็ดเฟืองตำแจ่วก็แซ่บ แล้วก็ เห็ดปวก เห็ดปวกก็แซ่บทุกคน อืม เห็ดนางฟ้าตำแจ่วก็แซ่บคือกัน นี่แหละ คันมีเห็ดหยังก็ เราก็เอาไปปิ้งแบบนี้ทุกคน ปิ้งแล้วก็มาตำแจ่ว ตามความมักเลยเนาะ อืม เรามักเห็ดหยัง เรา เราก็เอาเห็ดนั้นไปปิ้งแล้วก็มาตำแจ่วก็ได้ทุกคน นี่ เห็ดนางฟ้าก็สิมีน้ำในโตทุกคน แต่มันก็สิเหี่ยวเข้าเหี่ยวเข้า เราก็จะเอาแบบเหี่ยวบ่แห้งทุกคนเนาะ เอาแบบพอแบบ ยังมีน้ำอยู่ ยังมีน้ำในเห็ดอยู่ เวลาตำมันจึง อ่า บ่แห้งเกินไป อืม อืม วิธีตำก็มีสูตรอีก <laughs> นี่ละจ้า เห็ดนางฟ้า เราก็จะพลิกไปพลิกมาทุกคน ให้มันสุกเท่ากัน อันนี้ก็เริ่มละ เริ่มแห้งละ อ่ะ นี่คือเห็ดที่เราเอาปิ้งทุกคนเนาะ อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะคะ วันนี้เราสิเอามาตำแจ่วกันทุกคน นี่ แจ่วเห็ดนางฟ้า นี่มีหมักพริกนะคะ หมักพริกกะจี้เอาเนาะ เอาหมักพริกสองหน่วยจี้ เพราะว่า อ่า เพื่อคนกินบ่เผ็ดนำเนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็นหัวผักบัว หัวกระเทียมทุกคนเอาไปจี้หอมๆ แล้วก็จะเอามาตำบัดนี้ อืม นี่ นี่เราก็จะมาตำ ตำให้มันเละๆเนาะ ตำให้มันแหลกๆแล้วจึงเอาเห็ดลงไปทุกคน การที่เราเอามะพริกเอากระเทียมเอาหัวหอมไปจี้นี่มันสิเฮ็ดให้ อ่าแนวอยู่ในกินของเราเนี่ยมันแซ่บทุกคน คันเอามะเผ็ดดิบบ่จี้นี่มันสิขิวนะอืมตามแต่ความมักทุกคน อืมไผมักกินแบบ อ่า จี้มะเผ็ดเนาะหอมๆก็เอาไปจี้ได้เนาะ แต่สำหรับน้องปาดก็คือ ต้องเอาไปจี้ทุกคนเพื่อความหอมนะ คันคันบ่จี้นี่มันสิขิวเลย อืม มันสิบ่แซ่บ อ่านี่นะคะ มาบัดนี้เราสิเอาเห็ดลงไปทุกคน นี่เห็ดก็หอมหอมเนาะเอาไปจี้แล้วก็หอมแฮงแล้วเราก็ตำแหลกๆเราก็จี้บ่แห้งปานใดทุกคน คันมันแห้งแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะ มันสิเฮ็ดให้แจ่วเราบ่มีน้ำบัดนี้ นี่ตำให้มันแหลกๆเลยมาเดี๋ยวเราจะมาซอยผักบัวหอมป้อมลงไปกัน นี่ ใส่เครื่องหอม ใส่ผักหอมป้อมทุกคน นี่ผักชีลาวของหอมป้อม เครื่องปรุงของเราก็บ่มีหยังมีแต่ผงนัวนี่แหละ <laughs> นี่ใส่ผงนัวทุกคน แล้วก็เกลือ ใส่เกลือลงไปนำอืมหลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้วทุกคน เมื่อกี้ก็กินแจ่วเห็ดนะ เห็ดนางฟ้ากับคั่วเห็ดนางฟ้า แล้วก็กินไข่พะโล้กินอิ่มแล้วก็สิมาเบิ่งตาสิเฮ็ดกะปูดอก
บนมานี่ติดไม่เห็น
อืมยายบนบ่สิเฮ็ด อ๋อเพิ่นสิมาดองเอา เอานี่นะคะกระปูนานะคะ ก่อนที่เราจะเอามาดองเราก็จะมาล้างปูก่อนทุกคนเดี๋ยวตาก็สิมาล้าง นี่เดี๋ยวตาก็สิมาล้างกระปูให้มันสะอาดนะจึงเอามาดองใส่กระปุกทุกคน นี่เป็นกระปุก เป็นกระปุกประมาณนี้แหละ ดองไว้กิน หลายหลายเดือนเลย อืม เฮ็ดดองกระปูนะโอ้สะออนแฮงทุกคนสะออนกระปู อืม กระปูหลายดีเนาะ บ่รู้คือกันว่าอยู่ลาวอยู่เรือนเราจักสิหลายหรือบ่เนาะแต่ว่าอยู่มหาสารคามนี่หลายหลายทุกคน อืมคันว่าเฮ็ดใกล้สิเฮ็ดนาแล้วแฮ่งกระปูหลายทุกคน อืมกระปูแฮ่งหลาย